ครับแต่ว่าเมื่อวานนะครับที่หลายคนฮือฮาเนี่ยคือว่าชื่อคุณสุทินนะใบบัวปรากฏว่า
ค่ะ
มาพลิกนาทีสุดท้ายนะ
อืม
จากเดิมเนี่ยรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยเป็นชื่อของพลเอกณัฐพล
ค่ะ
นะครับที่เป็นคนสนิทของพลเอกประยุทธ์นะครับแต่ไปไปมามาเนี่ยกลับกลายเป็นชื่อของคุณสุทินคลังแสงนะครับมานั่ง
อืม
ตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมนะครับหรือว่านามเรียกขานเขานะ
ค่ะ
สนามไชย1นะอันนี้นามเรียกขานของรัฐมนตรีกลาโหมนะครับก็
อืม
หลายฝ่ายวิเคราะห์ว่าอาจจะเพราะ เกิดกระแสต่อต้านจากกลุ่มคนเสื้อแดงภาคอีสานนะมันเริ่มขยายวงไม่พอใจที่
ค่ะ อืม
ตอนแรกเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยให้ทหารที่มีความใกล้ชิดกับบิ๊กตู่เนี่ย แล้วก็บิ๊กตู่เนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องสลายชุมนุมปี 53 เนี่ยมารับตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมในรัฐบาลเศรษฐาหนึ่ง
ค่ะ อืม
ก็ เดี๋ยวเราไปดูประวัติว่าที่สนามไชย1หน่อยละกันว่าคุณสุทินเนี่ยเขาเกิด วันที่ 9 มีนาใช่ไหมใบบัว
ใช่ค่ะ เกิด 9 มีนาปี 2504 ก็อายุ 62 ปีแล้วค่ะ แล้วก็ดำรงตำแหน่งรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะ เป็นสสเขต 5 จังหวัดมหาสารคามค่ะ แล้วก็ มีฉายาด้วยนะคะเขาเคยมีฉายาว่าเป็นผู้แทนติดดินค่ะ
ครับ
เพราะเป็นฉายาที่ชาวบ้านเขาตั้งให้
อืม
เขาบอกว่าเป็นคนที่คบหาง่ายไม่ถือเนื้อถือตัวค่ะ อยู่ง่ายกินง่าย ชาวบ้านก็เลยเข้ากับชาวบ้านได้ทุกระดับเลย
ครับ
แล้วก็ในเป็น ฐานะประธานวิปฝ่ายค้านนะคะในสภาผู้แทนราษฎร เป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญค่ะ แล้วก็ทำหน้าที่อภิปรายในสภานะคะ การตรวจสอบไม่ไว้วางใจ แล้วก็การทำงานต่างๆของคณะรัฐมนตรีในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในหลายๆ ครั้งนะคะ ส่วนทางด้านการศึกษาก็จบ ปริญญาตรีศึกษาศาสตร์บัณฑิตนะคะ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ ที่มหาสารคามนะคะ แล้วก็จบปริญญาโทที่สาขาไทยคดีศึกษามหาวิทยาลัยมหาสารคามเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็จบด็อกเตอร์ที่อินเดียนะคะ แล้วก็เคยผ่าน การศึกษาอบรมหลักสูตรการเมืองการปกครองระบอบประชาธิปไตยค่ะ ที่สถาบันพระปกเกล้านะคะ แล้วก็ ตอนเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ได้รับเลือกใน
ครับ
ระบบบัญชีรายชื่อสังกัดพรรคเพื่อไทยในลำดับที่ 9 นะคะ แล้วล่าสุดเนี้ยก็จะได้ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยค่ะ
อ่ะก็เดี๋ยวเราก่อนหน้านี้พี่เคยคุยกับพี่สุทินนะก็
อืม ค่ะ
แกก็เคยเป็นครูมาก่อนนะสอนเด็กพิการเดี๋ยวเราลองไปฟังบรรยากาศตอนที่ประวัติ
ค่ะ อืมอืม
ว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกันสักเล็กน้อยนะครับเชิญฟังครับ
เด็กต่างจังหวัดเกิดในชนบท นะฮะก็เรียกว่าบ้านนอกเลยที่มหาสารคาม
ครับ
ก็พ่อแม่ก็พ่อก็เป็นผู้นำท้องถิ่น
ครับ
นะเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนันนั่นแหละ ตัวเองก็เรียนมาครูมา ก็รับราชการครู ตั้งแต่ประถมมัธยมจนมาถึงมหาวิทยาลัย
ครับ
ก็สนใจการเมืองมาแต่เด็กเพราะว่า พ่อเป็นผู้นำ
ครับ
ก็อยู่ใกล้ชิดพ่อ ก็เห็นปัญหาชาวบ้านก็เห็น การช่วยชาวบ้านก็ซึมซับ ก็เลยมีความฝันลึกๆอยากเป็นนักการเมืองมาแต่เด็ก นะครับแต่ว่าก็ไม่คิดว่า
อืม
<coughs> จะมาถึงขั้นนี้หรอก
ครับ
นะโดยข้อจำกัดว่าเราก็ไม่ใช่ว่าครอบครัวที่มีตังค์ แต่ว่าพอเป็นครูเสร็จพออยู่มหาวิทยาลัยเสร็จก็บังเอิญ จังหวะพรรคไทยรักไทยเขาตั้งพรรค ก็ไปหาคนรุ่นใหม่
ครับ
ปี44ก็เลย
อืม
ได้อย่างที่คิดก็คือคิดอยากเข้าการเมืองอยู่แล้วก็เลย
ครับ
เริ่มต้นที่พรรคไทยรักไทย ก็ได้เป็นมาตั้งแต่ครั้งแรกที่ลงสมัคร
อืม
ก็เป็นมาเรื่อยครับ บัญชีรายชื่อ สลับกับเขตบ้าง แต่ก็มาถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง ตอนเขายุบพรรคพลังประชาชนเมื่อปี551เห็นว่าเขาเป็นคน ด้อยโอกาส
ครับ
คนก็ไม่ค่อยมีใครอยากไปสอนเขา ใครเป็นครูก็ไม่อยากไปสอนกลุ่มนี้
อืม ครับ
ตอนนั้นผมสอบรับราชการได้สองที่เด็กปกติกับเด็กพิการ ผมก็เลยเลือกอยู่กับเด็กพิการก็อยู่นานนะอยู่17
ครับ อืม
ปี
อืม
อยู่17 ปีค่อยโอนย้ายสังกัดมาอยู่มหาวิทยาลัย
อืม
ก็ถือว่า ถามว่าทำไมถึงไปอยู่ที่ตรงนั้นในขณะที่คนอื่นเขาไม่อยากไปเพราะมันยาก
ครับ
ก็เพราะคนอื่นเขาไม่อยากไปเราก็เลยคิดว่า สงสารเขาครับก็ไปใช่ความเป็นครู
ครู
หนึ่งความเป็นครูแล้วก็ความที่เราเรียนสหวิทยาการก็คือเรียนมาหลายสาขา
อืม ครับ
มันก็เลยทำให้พอรู้ หลายศาสตร์ นั่นหนึ่ง
อืม
ความที่ เป็นครูสอนเด็กมาก็ทำให้เราคิดเป็นกระบวนการ
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาจะพูดในสภานี่ เราก็คิดว่ากำลังจะอธิบายให้คนฟังกำลังสอน
ครับ
เหมือนกับกำลังสอนคนน่ะ
ครับ
เพราะนั้นจึงต้องมีกระบวนการสื่อสารที่มัน ให้คนฟังเขารับได้
ครับ
ยึดผู้ฟังเป็นสำคัญ
คุณสุทินนะเป็นครูมา
ค่ะ ค่ะ
17 ปีนะครับสอนเด็ก บกพร่องนะพิการหูหนวกตาบอดอักษรเบลมืออักษรมือได้หมดนะครับหลายคนก็มองว่าเอ๊ะพี่สุทินเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
เหมาะกับเป็นรัฐมนตรีศึกษามากกว่าหรือเปล่านะแต่ว่า
อืม
พรรคเพื่อไทยก็สรุปว่าตัดสินใจให้เป็นรัฐมนตรีกลาโหมนะไปคุมทหาร
ค่ะ เพราะว่าไอ้นี่หรือเปล่าเพราะว่านามสกุลเขาหรือเปล่าคลังแสง
ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้พี่สุทินก็เล่นมุกนักข่าวก็ไปถาม
หรือเปล่า อ่า
ยังไงเนี่ยรัฐมนตรีกลาโหมแกก็บอกว่าสาเหตุเนี่ยเพราะว่า นามสกุลจะได้ประหยัดงบซื้ออาวุธ เพราะว่ามีคลังแสงอยู่เป็นนามสกุลนะครับอันนี้ก็มุกแกนะแต่ว่า
ค่ะ
เดลินิวร่วมด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี จัดงานวิ่งการกุศลยิ่งใหญ่ D Run for Life 2023 by Dailynews ติดตามการสมัครได้ที่ Facebook Fanpage D Run for Life 2023 by Dailynews หรือ Dailynews Online ทุกแพลตฟอร์ม แล้วเจอกัน 15 ตุลาคมนี้